storyboard storyboard คือการเขียนกรอบแสดงเรื่องราวที่สมบูรณ์ของภาพยนตร์หรือหนังแต่ละเรื่อง โดยมีการแสดงรายละเอียดที่จะปรากฏในแต่ละฉากหรือแต่ละหน้าจอ เช่น ข้อความ ภาพ ภาพเคลื่อนไหว เสียงดนตรี เสียงพูด และแต่ละอย่างนั้นมีลำดับของการปรากฏ ว่าอะไรจะปรากฏขึ้นก่อนหลัง อะไรจะปรากฏพร้อมกัน เป็นการออกแบบอย่างละเอียดในแต่ละหน้าจอก่อนที่จะลงมือสร้างแอนิเมชันหรือหนังขึ้นมาจริงๆ ส่วนประกอบของ storyboard 1. ส่วนภาพ 2. คือส่วนเสียง ขั้นตอนการทำ storyboard มี 5 ขั้นตอนหลักๆ คือ 1. วางโครงเรื่องหลัก ไม่ว่าจะเป็น ธีม ตัวละคร ฉาก 2. ลำดับเหตุการณ์คร่าวๆ 3. กำหนดหน้า 4. แต่งบท 5. ลงมือเขียน storyboard ตัวอย่าง storyboard วิธีแก้ปัญหา เช่น การวางแผนมรดก โอกาสสำหรับบริษัทประกันชีวิต เป็นการสร้างเรื่องราวที่จะช่วยอธิบายว่าระบบของวิธีการแก้ปัญหานั้นทำงานอย่างไร แหล่งอ้างอิง จัดทำโดย 1. นางสาว prapatsara kaewvijit 2. นางสาวนาถอนงค์ วงศ์สิงแก้ว 3. นางสาววราลี ทองอ่อน 4. นางสาวศศิประภา แก้วมณี